ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อลูกสามเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แถมภรรยานั้นคลอดน้องไมกี้หน้าตาน่ารักน่าชังสุดๆก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อป้ายแดงคนใหม่สำหรับนักร้องนักแสดงนาวินต้าร์ที่ล่าสุดนั้นได้ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อลูกสามแบบเต็มตัวแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่ภรรยาคนสวยน้ำหวานพัสวี ได้ให้กำเนิดลูกชายเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้ สิบสอง กันยายน โดยคุณเอ ทิวากร ช่างแต่งหน้าชื่อดังคนสนิทของหนุ่มนาวินต้าร์นั้นก็ได้โพสต์ภาพโฉมหน้าของทายาทคนที่สามน้องไมกี้ พร้อมข้อความสุดยินดีว่า ยินดีต้อนรับหลานชายคนใหม่ น้องไมกี้ ขอให้โตเร็วๆ แข็งแรงแข็งแรง เป็นเด็กฉลาด เป็นที่รักของทุกคนนะจ๊ะ ในขณะที่ทางด้านไฮโซน้ำหวานนั้นก็ได้เผยภาพพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกครั้งแรก ประกาศข่าวดีกลางไอจีว่าครอบครัวเราเพิ่มเจ้าหนูน้อย มาอีกคนแล้วนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับนะครับ ไมกี้น้อยของพ่อกับแม่ แม่ลูกสามพ่อดีใจเหมือนคลอดเองเลยหน้าตาน่ารักน่าชังจริงๆเลยล่ะค่ะ ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ